โอเคนะครับ อันนี้จะเป็นคลิปที่ 3 ของ รายงานการเงินนะครับ เพิ่มเติมนะครับ ทีนี้ก็คือว่าวันนี้เราได้รับการประสานจากกองคลังนะครับ ว่าเราจะต้อง ทำการ คืนเงินหลังจากที่กองคลังอนุมัติทั้งหมดแล้วนะครับ ซึ่งกองคลังจะทำการ โอนเงินตาม TOR นี้ทั้งหมดในงวดที่ 2 ที่ 3 นะครับ เมื่อโอนไปแล้วนะครับ ก็จะมีหนังสือ ปิด บัญชีนะครับหนึ่งตัวพร้อมกับถอนเงินออกมา ถอนเงินออกมานั้นเพื่อไปคืนคลังใน 2 กรณี ใน 2 เรื่องที่ต้องคืน อันดับแรกก็คือเรื่องของดอกเบี้ยนะครับ มีดอกเบี้ยเท่าไหร่นะครับ อันที่ 2 เรื่องของ โครงการที่ใช้จ่ายไม่หมดในงวดของ งบประมาณ 10,000 บาทนะครับ ส่วนนั้นถ้าใช้จ่ายไม่หมดก็ต้องคืนคลังครับอ่ะทีนี้ ส่วนที่เป็นกิจกรรมที่ จ่ายเงินดอกเบี้ยจะต้อง เพิ่มเข้าไปในกิจกรรมในตัวของ โครงการด้วยในตัวของระบบด้วยนะครับ เพราะว่าตัวเลขมันจะต้องชนกัน งวดนั้นเป๊ะนะครับ อันนี้ทวนอีกหนึ่งครั้งนะครับ ก็อันนี้ผมทำ Excel มาเพื่อให้ทุกคนนั้น สะดวกนะครับ ผมทำยังไงนะครับ อันดับแรก นะครับ ก็ ตัวตั้งเบิกใน TOR อันนี้ของบาราโหมขออนุญาตของบาราโหมในการเป็นตัวอย่างให้กับชุมชนทุกท่านนะครับ ก็งวด 1 ได้มา 72880 นะครับ งวดที่ 2 กับ 3 บวกกันเลย ซึ่งในนี้ผมทำสูตรไว้แล้วว่าเท่ากับ ใส่เครื่องหมายเท่ากับ แล้วก็เอางวดที่ 2 1 1 3 6 6 5 แล้วก็ใส่เครื่องหมายบวกนะครับ ใส่เครื่องหมายบวกแล้วก็เป็น 455 แล้วก็กด enter มันจะเป็นอัตโนมัติ ส่วนตรงนี้ เขาจะบวกให้เลยนะครับ งวดที่ 1 งวดที่ 2 จะเป็นเท่าไหร่ ของบาราโหม ทั้งหมดทั้งโครงการใช้งบประมาณ 91,100 นะครับ ไม่ใช่ครบแสนอันนี้ต้องดูด้วยนะครับ ทีนี้หลังจากนั้นต่อจาก อันเดิมนะครับ สิ่งที่เราจะต้องการในคลิปนี้ให้ทุกคนเข้าใจก็คือเราจะต้องเพิ่มกิจกรรม ในส่วนของ การ จ่าย ดอกเบี้ยนะครับ นี้มาดูดอกเบี้ยของบาราโหมมีเท่าไหร่นะครับ ต้องเป็นดอกเบี้ยทั้งหมดนะครับ อันนี้ของบาราโหมนะครับมี ผมใช้วิธีเหมือนกันนะครับ เท่ากับ 3.16 3.16 บวกกับ 34.44 นะครับ แล้วก็กด Enter เข้ามาก็จะเป็น 37 นะครับ 37.6 บาทนะครับ นี้อันดับแรกจะต้องไปที่รายละเอียดก่อนนะครับ อันนี้กรณีที่เราจะทำทุกโครงการจะต้องทำนะครับ ในเรื่องของการจ่าย ดอกเบี้ยคืนนะครับ ให้กับกองคลังทำยังไงนะครับ ไปที่รายละเอียดแล้วก็ไปที่ข้อ 8 จะมีแบ่งตามกลุ่มกิจกรรม ทีนี้เราจะต้องเพิ่ม กิจกรรมนะครับ ที่ไม่จัดกลุ่มนะครับทำยังไง ก็กดเพิ่มตรงนี้ได้เลยนะครับพอเพิ่มเสร็จนะ จะขึ้นมาอย่างนี้ นะครับ ไม่ต้องเลือกกลุ่มนะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่าจ่ายดอกเบี้ยให้กองคลัง วันที่เป็นวันที่ปัจจุบันได้เลยนะครับ แล้วก็กดบันทึก ยังไม่ต้องใส่งบประมาณที่ตั้งไว้ ถัดไปเราจะต้องไป บันทึกในตัวกิจกรรม นะครับ แก้ไขกิจกรรมตรงนี้ ใส่รายละเอียดจ่ายเหมือนเดิมนะครับ วันที่วันนี้ก็เพิ่มเติมสักหน่อยว่าจ่ายดอกเบี้ยให้กองคลังจำนวนกี่บาทกี่บาทนะครับได้จ่ายไปแล้ว แล้วก็ใส่ จำนวนเงินที่เป็นดอกเบี้ยทั้งหมดนะครับ ในช่องอื่นๆ ตรงนี้แล้วก็กดบันทึกกิจกรรม นะครับ พอกดบันทึกกิจกรรมปุ๊บนะครับ งวดที่ 2 ของเรา จะต้อง งวดที่ 2 ของเราเนี่ย ปรับนะครับเนี่ยตัวเลขนี้ก็จะ เพิ่มขึ้นมานะครับ ตัวเลขนี้เพิ่มขึ้นมาทำให้ ตรงนี้ที่เราตั้งตอนแรกมันเป็นสีแดงนะครับ เป็นสีแดงนี่ไม่ตรงกัน ก็เหมือนเดิมนะครับ เหมือนคลิปที่แล้วก็ยอดยกมาของ โครงการนี้ก็คือ 9157.40 นะครับ ในงวดที่ 1 ยอดยกมางวดที่ 1 แล้วก็ ใส่ ยอดที่ประมาณการในงวดนี้เข้าไปนะครับ รายรับรายจ่าย ทีนี้เงินคงเหลือในบัญชี 42.60 นะครับ แล้วก็เงินสดในมือที่สำคัญนะอยู่ตรงนี้นะครับ เงินสดในมือตรงนี้ 19062.60 ปุ๊บนะครับ สักครู่นี่คือยอด 18,220 บาทที่จะต้องได้รับใน งวดที่ 2 ซึ่งผลอันนี้ ทั้งหมด 91,100 ตรงนี้ผมทำสูตรไว้ให้เปรียบเทียบต่างกันระหว่างงวดที่ 2 ที่มีอยู่ใน TOR กับงวดที่ 2 ที่จะมีการเบิกจ่ายในตัว Happy Network นะครับ ดังนั้นก็ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณครับ